เฮ้ยคุณตบผมทำไมเนี่ย
ไอ้โรคจิต
ฉันว่าค่อยๆคุยกันดีกว่านะคะ อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้
ถ้ามันไม่ใช่อย่างที่แฟนผมพูดนะผมยอมกราบตีนมันเลย
เฮ้ย
อ๋อครับคุณ เฮ้ยคุณตบผมทำไมเนี่ย
ไอ้โรคจิต ที่รักที่รักคะ
มีอะไรหรือเปล่าคุณ
ไอ้โรคจิตเนี่ยสิมันลวนลามฉัน
เฮ้ยคุณใจเย็นก่อนนะ คุณฟังผมอธิบายก่อนคือผมยังไม่ทำอะไรเลยครับ
ยังจะต้องอธิบายอะไรอีกฮะ ก็แถวเนี้ยมีแค่แกกับฉัน ถ้าไม่ใช่แกจับก้นฉันอะแล้วใคร
มึงมานี่
หยุดนะ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
คุณมาก็ดีละคุณเป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ไอ้โรคจิตเนี่ย มันจับก้นฉัน ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของที่นี่คุณจะจัดการกับมันยังไง
ฉันว่าค่อยๆคุยกันดีกว่านะคะ อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ ฉันรู้จักพี่เขาดีค่ะเขาเป็นลูกค้าประจำที่นี่
เอ๊ะคุณนี่มันยังไงเข้าข้างคนผิด ก็ฉันบอกแล้วไง ว่ามันลวนลามฉัน
ที่นี่มีกล้องวงจรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเปิดเลยถ้าคุณไม่เชื่ออย่างที่ฉันพูดอะ
รออะไรอยู่ล่ะ เปิดเลย ถ้ามันไม่ใช่อย่างที่แฟนผมพูดนะผมยอมกราบตีนมันเลย
ทีนี้เชื่อผมหรือยัง ฮะแล้วเรื่องนี้คุณจะเอาไง คุณจะว่าไง
นา คุณเป็นคนผิด คุณบอกว่ามันลวนลามคุณ คุณนั่นแหละที่ต้องเป็นคนกราด
นี่คุณพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ คุณนั่นแหละ ไปท้าเขาก่อนอ่ะ นี่คุณยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหมเนี่ย
เอาเถอะเอาเถอะ ครั้งเนี้ย ผมให้อภัยคุณก็ได้ ถือซะว่าเป็นบทเรียนแล้วกัน ได้ยินด้วยหู แต่ไม่เห็นด้วยตาเนี่ย ก็ไม่ควรปักใจเชื่อใครง่ายๆนะครับ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นน่ะ ไม่เหมือนกันเสมอไปหรอก
ผมขอโทษจริงๆครับ ที่ทำกิริยาไม่ดี
ฉันก็ต้องขอโทษเหมือนกันค่ะ
ครับ หมอตัวก่อนนะ
นิว